แล้วถ้าเกิดเราจะมาดูตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศไทยในเวลานี้มีอยู่ใน สี่สิบสาม จังหวัดแล้วนะคะ เมื่อวานมีการรายงานออกมาด้วยเช่นเดียวกันจากกรุงเทพมหานครในการปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สี่ แห่ง แล้วทางกรุงเทพมหานครจะมีการแถลงข่าวเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นประจำทุกวันช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะโดยนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ในฐานะโฆษกของศบค เมื่อวานนี้ระบุเลยนะคะว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มรวมเป็น สี่สิบสาม จังหวัดแล้ว ย้ำเลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ทำตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า กันอย่างเต็มที่ในช่วงปีใหม่ เพราะถ้าเกิดไม่ดำเนินการ ผู้ติดเชื้ออาจจะมีตัวเลขทะลุไปถึงหลักพันหลักหมื่นได้คาดการณ์จะเห็นภายในกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าเกิดเรายังไม่ทำอะไรเลย กราฟเนี่ยจะชันขึ้นมา แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดเราร่วมมือทำกันอย่างเต็มที่ กราฟก็จะเรียบๆไปในแนวนอนนะคะ ส่วนโฆษกกรุงเทพมหานคร นายพงศกรขวัญเมืองค่ะ มีการแถลงข่าวเช่นกัน ว่าคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร มีมติให้ปิด สี่ สถานที่ ได้แก่สนามม้า สนามไก่ชน สนามซ้อมชนไก่ สนามชนโค สนามกัดปลา สนามแข่งขันอื่นในลักษณะเดียวกัน และสถานบริการทุกประเภทที่มีกิจกรรมเข้าข่าย ตามพระราชบัญญัติสถานบริการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า มาตรา สาม และมาตรา สี่ อาทิ สถานที่ที่ให้มีกิจกรรมเต้นรำ รำวง รองเงง สถานที่ที่จัดให้มีคนปรนนิบัติลูกค้า อาบอบนวด การจัดแสดงดนตรี การเต้น การจัดแสงสีเสียง การจัดอุปกรณ์ให้ลูกค้าร่วมกันร้องเพลง หรือร้านอาหารที่ขายสุราปิดหลังเที่ยงคืนเป็นต้น ก็จะให้ปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หลังจากนั้นจะมีการประเมินสถานการณ์ ถ้าเกิดจำนวนผู้ป่วยลดลง ก็อาจจะให้เปิดให้บริการตั้งแต่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ถ้าเกิดสถานการณ์เปลี่ยนแปลงก็จะยังคงต้องปิดต่อเนื่องต่อไป นอกจากนี้ในที่ประชุมยังมีการประเมินศักยภาพของโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร ว่าสามารถรองรับผู้ป่วย พร้อมจะดูแลผู้ป่วยขั้นวิกฤตได้ หนึ่งร้อย เตียง และเตรียมการที่จะจัดทำโรงพยาบาลสนาม หนึ่งพัน เตียง ไม่เพียงแต่ใช้รักษา แต่จะรวมไปถึงการกักตัวของผู้ที่ติดเชื้อที่เป็นแรงงานต่างชาติด้วยค่ะ คราวนี้ลองไปดูสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีบ้างนะคะ ก็มีการออกมาตรการสำหรับสื่อมวลชน กรณีการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมคือวันนี้ค่ะ ว่าหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะมีการแถลงข่าวที่ตึกไทยคู่ฟ้า โดยจะมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ในเพจไทยคู่ฟ้า ไม่อนุญาตผู้สื่อข่าวทุกสำนักเข้าสัมภาษณ์ ซึ่งมาตรการนี้เป็นวิธีการเดียวกันเลยกับที่ทางทำเนียบรัฐบาลเคยดำเนินการเมื่อครั้งที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดรอบแรก ส่วนการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในทำเนียบรัฐบาลก็ได้แจ้งให้สื่อมวลชนว่าจำเป็นต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาให้ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างและวัดไข้ติดสติกเกอร์ประจำวันงดสื่อและช่างภาพยืนรอสัมภาษณ์บริเวณโดยรอบตึกสันติไมตรีทั้งทางเชื่อมและประตูทุกประตู ส่วนด้านหน้าตึกบัญชาการ ถ้าเกิดมีการให้สัมภาษณ์ เจ้าหน้าที่เขาจะจัดราวกั้นเว้นระยะห่างและจัดไมค์สำหรับสื่อไว้ถาม โดยให้เว้นระยะระหว่างกันด้วย ก็ขอให้สื่องดวิ่งรุมไปถามรัฐมนตรีระหว่างทางเดินเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับการแถลงมติคณะรัฐมนตรีของคณะโฆษกที่ตึกนารีสโมสรยังดำเนินการตามปกติ แต่จะมีการตั้งเก้าอี้เว้นระยะไว้ นอกจากนี้บริเวณทางเชื่อมตึกไทยคู่ฟ้าและตึกภักดีบดินทร์สำนักโฆษกจะมีการจัดเตรียมจุดตั้งกล้องในจำนวนที่เหมาะสมพร้อมกับมานั่งแบบไม่แออัด โดยจะมีการถ่ายทอดสดผ่านไลฟ์ไทยคู่ฟ้าเพื่อสื่อจะได้ไม่ต้องไปนั่งเบียดเสียดกันค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามทางสำนักโฆษกจะยังไม่ลดจำนวนการปฏิบัติงานของสื่อมวลชนในทำเนียบรัฐบาล ถ้าเกิดทุกท่านร่วมมือกันปฏิบัติตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ